สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox อีกแล้ว
เราบอกอีกแล้วค่ะ
ใช่ ชื่อเกมอะไรนะ
ใช่
เกมอะไรลืมอีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเราหาหาเก๋าเหรอ
ทำไมเขาฝากอ่ะ เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเกมนี้คุณสามารถทำตามสูตรได้กินอาหาร
หาไม่ได้ นะคะหนูอยากอะ
และรับเหรียญคลิกตามดวงจันทร์ไปยังสูตรแรก
โอเค นี่เหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะหา
ทางไหน ต้องไปทางไหนอ่ะเนี่ยเขาชี้ว่ามาทางเนี้ยขนมเค้กเหรอ
ใช่
อ่ะลองเข้าไปดูชี้
เอ๊ะ
อุ้ย
เฮ้ย
น่าอยู่ไหน
นี่
นี่คือสูตรขนม
ฉันจะสูขนม
ไปที่ขั้นตอนที่หนึ่ง
ทิ้ง
นี่ไงมีไข่
ไข่ก็ก็ก็
รับไข่สี่ฟองอุ้ย
ออก
ตอนนี้คุณกลายเป็นไข่แล้ว
ออกออกออก
แต่ไข่
เด็กไข่
เอ้ยอันดาเขาเป็นไข่
อันนั้นเขาเป็นอันนั้นเป็นลูกแทนไข่เก่งกัน
ใส่เนย ตรงนี้ใส่เนยนะ
ไหนไงเหรอ
อุ้ย
ไป
โอ้ย
โอ้ยอันนั้นใหญ่มากเลย
เธอตัวใหญ่มากเลย มาเร็วนะ
อันนั้นเป็นนัด
แล้วตรงนี้เพิ่มแป้งเหรอ
ไม่ใช่ที่ฉันได้เลยดี
นี่ไงเป็นแป้งแล้วว้าย
แม่แล้ว
เป็นแป้งแล้ว
เยอะเลย
แบบนี้อีก
ตรงนี้อีก
อันนี้เทใส่ผงนม เทใส่นม
ข้างนำเป็นนำไหนนำ
เป็นนมแล้ว
เป็นนำแล้ว
เนี่ย
อะไรอ่ะยักษ์จำดู
ใช่ ตัวนี้เป็นยักษ์เลยอ่ะ ไปเร็วไปทางนี้ต่อ
ไปอันนี้ก็
ผสมโดยใช้ไม้กวาด
ส่วนไปแม่กวาด
เฮ้ย เขาผสมเราอ่ะ
เอ้า
หมุนหมุนหมุน ไปต่อเร็ว
มุนมุนมุนไปต่อแล้ว
ใส่ผงเบเกอรี่
ทางหวังก็ก็ยี่
อันไหนเป็นไรมันมี มันมีอะไรเนี่ย
อันหนูเกานี้
มีวานิลาและเกลือ
อันหนูเกาเกียร์นี้
เอาเกลือเหรอพ่อเป็นวานิลานะ
ข้านาเป็นเกียร์
พ่อเป็นวานิลา
Hi, I'm Vanilla Extract.
อ้าว ไม่ไงต่อ โดดลงไปในนี้เหรอ
ใช่เอา
ตุ้ม
โตแม่
ลงมายัง เฮ้ยพ่อเป็นวานิลา
อันนาอันนาเป็นอันนาเป็นอันนาชีเป้
เป็นไร ลงมาชีนะนาอยู่ไหนอะ
นี่
เอานามีหมวก มีอะไรอยู่บนหัวโอ้ยนาเป็นเกลือเหรอ <laughs> ดูดิ นามีหัวเป็นเกลือ แล้วอันนี้บอกว่าอะไร เทแป้งขนมเคฟลงในถาด
บอกว่า
อ้าย เทแล้วอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
เทแล้วไปต่อ
มันก็ มันก็ไปนี้
ใส่ถาดแล้วปล่อยมันอบ
ไปยังออก
โอ้ยอบแล้วอบโอ้ยนานั่งทำหัว ได้เหยียบหัว
อาหารถูกแล้ว
ถูกแล้วเหรอนี่ทางออก เย
ออก่ เย่
ขอแสดงความยินดีด้วย
ยินดีด้วย
คุณกลายเป็นขนมเค้กแล้ว รับประทานจนกว่าจะได้รับเหรียญ
ขนมอย่างนี้
ไหนนะกินยังไงอ่ะ
แล้วก็กินอย่างนี้ใช่ไหม
กินยังไง
กินอย่างนี้แบบนี้
ไหนกินนานๆได้ปะงำงำงำ
เข้า เอายิงไปจ้าไป
ไปแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสไลด์ลื่นอ่ะ
โอ้ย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 
โอ้ย เฮ้ย โดนกินแล้ว
เรากินจากกัน
โอ้ยโอ้ยกลายเป็นอื้อเลย
เอา ใครกินอีเลย ใครกินอีเลยเอาใหม่
ได้
ตั้งอยู่ตรงไหนอ่ะ
อันไหนดีให้ดาเลือกก่อนเลย
อันนี้ก็ได้
สปาเกตตี้เหรอ
ใช่ใครกินได้อ่ะอย่างไม่จริงอ่ะ
ไปเร็ว นี่ไงสปาเกตตี้
เยอะๆเอาหา
สปาเกตตี้มะเขือเทศ
หนวกตรงนี้
อันเป็นอะไรกระเทียมหรือหัวหอม
หัวหอม
หัวหอมข้างซ้ายเดี๋ยวพ่อเป็นอ้าวดาเป็นกระเทียมพ่อเป็นหัวหอม อุ้ยอุ้ยมีด
ว่าอะไรเหรอหาใครอ่ะ
หั่นหั่นเขาหั่นแล้ว
หันหันหันโอ้ยเจ็บมากเลยเปล่าเลย
เขาหั่นเราแล้วไปต่อเร็ว
ไปก็เอ้า
นี่ไง
ได้เป็น
อุ่นกระทะแล้วเติมน้ำมัน
ถึงครั้งก็จะยังไง
โอ้ย
อะไรเหรอหา
นี่ในกระทะ
อะไรอ่ะหา
กระทะเราเป็นน้ำมัน ไปเร็วไปกันต่อ
ไปกระกอไปเลยบิว
ใส่กระเทียมแล้วหัวหอม <coughs> นายเป็นอะไรเป็นกระเทียมหรือหัวหอม
เป็นกระเทียม
โอเคพ่อเป็นหัวหอมเหมือนเดิมมาทอดหัวหอมแล้วไปเร็ว
อันนี้เป็นอันนี้เป็นกระเทียม
ใส่เนื้อ
ใส่เนื้อผัดดิบ
สับดิบ อุ้ยเป็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรเหรอหา
เป็นเนื้อ อุ้ยดูดิ ลำบึ้งมากเลยนะ <laughs> กล้ามไปมัดเลยไปเร็วไปกันต่อ
เป็นเป็ดกา เสียงเด็กก็ยังไง
ปล่อยให้เนื้อสุกแล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
เสียงเสียงหน้าตา
อ้ายอ้ายเป็นสีน้ำตาลแล้ว
ลาย เออเหรอหาเนี้ยอะไรอ่ะ
แล้วทำไมทำหน้าบึ้งงั้นนะ เออไปกันต่อเร็ว
พิงก่อนเลย ก็หันพิงก่อนเลย
ไปเพิ่มมะเขือเทศ
เป็นเพื่อนกันว่าขอเทศ
ไอ้เป็นมะเขือเทศ
อันนั้นนะนะนะขอเทศแบบกัน
ดูดินะ
ข้อนี้
เออดูดิ เราประกบลูกกันได้ไหม
ใช่
นี่ไงเป็นลูกเดียวกันแล้ว
ข้อนี้อะไรอ่ะ
มะเขือเทศนี่ไงมีเนื้อไปกันต่อ
อะไรอ่ะเอาหา อ๋อ อ๋อเป็นขาดอ๋อเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ต้มในกระทะซอส
เราใจสอสอ
แล้วใส่พาสต้า
ใส่มาจ้า
เฮ้ยเราเป็นสปาเกตตี้แล้ว
ว้าย
อุ้ยดึงดึงโยกเยกมากเลยอ่ะ
เยอะ
นี่เราไปเราต้มสปาเกตตี้แล้ว ดาวเป็นสปาเกตตี้
ไม่ใช่กิ๊กกี้
ดึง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 
จริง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  อะไร
ระบายพาสต้าแล้วผสมกับซอสมะเขือเทศ
เออ เออของเรา
อ่าผสมผสม
ของของ
ไป
ไป
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
นี่ไงเราเป็นจานอาหารแล้วเนี่ย
จะเป็นการจะหาแร่
อ้าย
ว้าว
เฮ้ยเราเป็นผักอ่ะ
จะเป็นขับอยากกันอ่ะ
ไหนดูชิ้นดาเป็นผัก ไปกันต่อ
ใจจังก่อ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้พิงดังไงใช่ไหม
อันนี้เสีย Robux เหรอ
ไม่เสียการเราบอกไง
ใช่เราโดนกินต่อแล้วพร้อมไหม
พร้อม
หนึ่งสองสาม อ้า ไอ้ไอ้
เฮ้ย
อ้อยเข้าปากไปแล้ว
อัน อันนั้นก็การกัน
ไอ้มันตกไปในโถส้วมแหละ
ทำไมเป็นสีอ่ะ
กลายเป็นอื้อเลย
เอาเดี๋ยวหมา
ครั้งไหนต่อ
เหม็นอ่ะโอ้หา
เหม็นมากเลย
แหละ
เป็นพาสต้าแล้วเหรอ
เนี้ย
อันเนี้ย
หมูสับอ่ะเอาหาไม่ได้อย่าตัง
อ๋อต้องเป็น วี ไอ พี ก่อนเราต้องปลดล็อกก่อน ต่อไปเป็นอันไหน
อันนี้
อันนี้เหรอภาษาอังกฤษเหรอ
พอไปกระสายจิตรู้
มาเร็วเข้ามายัง
เข้ามาเอ๊ะ
อุ่นกระทะแล้วเติมน้ำมันลงไป
หลังครั้งเช้ามันออกไป
อ่าเข้าเป็นน้ำมันแล้ว
งานต้องเป็นยังไงอ่ะกัน
อ่า เร็วมันเร็ว นี่จะไปแบบเร็วๆใส่ไส้กรอกแล้วเบคอนอันใดจะเป็นไส้กรอกหรือเป็นเบคอน
อืม
อืม
แต่ห้องก็ได้
เบคอนอยู่ฝั่งนี้ฝั่งขวาอันนี้ไส้กรอก ก็เป็นไส้กรอกว้ายไปดูดีนะเพราะไส้กรอกอันใหญ่มากเลย
อันนั้นเป็นเบคอน
เบคอนทำไมเป็นโยกเย่งกัน ไปต่อ
ทำไมเราได้สีแดงวะ
ชงชาอังกฤษหนึ่งถ้วย
เขา เป็นถ้วยอ๋อเราเป็นยักษ์กันอ่ะ
โอ้ยเป็นน้ำชาแล้ว เขาเขียนว่าอะไรอ่ะเขาจะอ่าน
แล้วก็จะ
ผมไม่ได้ติดอยู่ในสัญญาณกระโดดอ๋อเขาให้กระโดดขึ้นไป
หาจุ่ม
มาเร็ว
หากันก่อนเลย คนนี้อะไรอ่ะ
เขาให้เลือกอีกแล้วว่าจะเป็นไส้กรอกหรือ <coughs> เบคอน เขาเป็นไส้กรอก อุ้ยไฟร้อนมากนะ ไอ้
อ้าวช่วยด้วยช่วย
สุกแล้วสุกแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> สุกแล้วเร็ว
ช่วยด้วยช่วยไฟเกียบเลย
ทำให้ใส่ไข่
อ้าวหนูถึงไฟเกียบ
ทอดไข่เฮ้ยนางว่าเป็นไข่
งานแม่การแข่งขัน
ดูดิมีไข่อยู่ตรงหัวด้วย
เลยเลยอ๋ออ๋อหายเปียกเลย
ใช่ไข่ติดหัวเลย
อ๋อหาองค์หัว
ปรุงถั่วอบลงในกระทะ
อ๋อหาอ๋อหาออกไม่ได้อ่ะเฮ้ย
อุ้ย ถ้าเป็นถั่วแล้วกระโดด
เอฟ
โอ้ย
เอฟไป
ออกได้ไหม
บ้าแย่
อ้าวพ่อบักอ๋อพ่ออยู่ตรงนี้ นี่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 
ไม่
ที่ปิ้งขนมปัง
พี่ปิ้งขนมปัง
อุ้ย
จุบโอ้ยอะไรอ่ะอ๋อหา
เป็นขนมปังแผ่น
เป็นขนมปัง
ชงชา
ของชา
เอาไว้เป็นน้ำชาอีกแล้ว
อันนั้นเป็นงานชาแบบ
โอ้ยจมน้ำชา
อ๋อช่วยด้วย
กระโดดกระโดด
เลย
โอ้ยกระโดดลงมาแล้วใส่น้ำตาล
หางานการ
มาเร็วมาใส่น้ำตาล
ไปหน้าอยู่ไอ้
ดึง
อ๋ออะไรอ่ะคือเพลเหรอ
เอาเป็นน้ำตาล
อันนั้นเป็นงานการอ่ะ
ใช่ เสร็จแล้ว อันนั้นจะเป็นถั่วหรือเป็นพ่อจะเป็นไส้กรอก อ๋อไส้กรอกยักษ์ น่าจะเป็นอะไร
อันนั้น อันนั้นเป็นขวา
เป็นถั่วถั่วนี้อันเล็ก
นี่นี่นี่
นี่ไงไปเร็ว
นี่ไข่ด้วย
นี่ไงเราในกระทะแล้วไปเร็วพร้อมที่จะโดนกินหรือยัง
พร้อม
หนึ่งสองสาม อ้ายโอ้ยดาแสบแก้วหูมาก
เจ็บไม่เป็นเดียวกัน
งากรีดดังมาก
อ่า
อ้อยเข้าปากไปแล้ว
เอาไปแล้ว
อะไรอยู่ในลำคอ แล้วก็กลายเป็นอึแหละ
แล้วก็ไปอย่างนี้แบบ
แหละ
หันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ่าฮ่าฮ่า
อ่ะ
แล้วอันนี้อะไรอ่ะสตูผลไม้
เรากูโผล่มา
มาเร็ว
ยิบ
เข้ามายัง
มาแล้ว
โอเคซื้อผลไม้จากแผงขายผลไม้อันดาเป็นอะไรมีกล้วยส้ม แล้วก็แอปเปิ้ล
เอาไปก็ได้
พ่อเป็นกล้วยดีกว่าอุ้ย
เฮ้ย
อันดากล้วยตัวใหญ่มากเลย
อันนั้นก็ตัวใหญ่แบบกัน
ไหนอันดาตัวไหนเนี่ย
อันนั้นเป็นตัวนี้เป็นอาเป็น
โอเค
อันนั้นเป็น
ล้างผลไม้
ไอ้หอไม้
ล้างล้างทำความสะอาด
เอาไม่น้าผมแบ่งไม่นะ
ปอกเปลือกเขาจะเป็นกล้วยเหมือนเดิม
อันนั้นเป็น
อุ้ยอันดาเขาโดนปอกเปลือกแล้วอ่ะเพราะตัวตัวแห้งมากเลย
อันนั้นก็หัวแห้งแบบกัน
ไหนอันดายังไม่ปอกเปลือกเลยอันดาอยู่ตรงนู้น เข้ามาสิข้างหลังหลัง ใช่
อืมอาเป็น
นี่ไงอันดาโดนปอกเปลือกแล้ว ไหนดูสิ
นี่
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยมีอะไรอ่ะตัดผลไม้
อาเป็น
ไม่มีหนอนนะไม่อยากเป็นหนอน
อันนั้น
แอะเขาเป็นหนอน ปั่นผลไม้เร็วอันดาเขาเครื่องปั่น
อันนั้น อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นยีจีใหญ่
ไปเร็วปั่น
ไป
เออ เฮ้ยออกไม่ได้อ่ะ
ออกไม่ได้อ่ะมันค้างกันอ่ะ
โอ้ยกระโดดกระโดดแล้วออกได้ ตรงนี้ปั่นนมไปแล้วใส่นม
ไปนุ่ม
โอ้เป็นนมอีกแล้วแอะ
แบะ
กระโดดกระโดดกระโดด
กระโดดกระโดดก็ไม่ได้อ่ะ
แล้วก็ใส่โยเกิร์ต
แล้วก็ถ่ายเราแกะปี๊ปี๊
ได้ เขาเป็นโยเกิร์ตอีกแล้ว อะไรอยู่ไหนแล้วเนี่ยพ่อลุกไม่ได้อ่ะ
อันนั้นอันนั้นเป็นอ๋ออันนั้นเป็นงอไก่กี่แก้วว้าย
เออ
โล
แล้วก็บีบมะนาวเพื่อเพิ่มรสชาติ
อาหารอาหารไหนอ่ะ
เพราะเป็นมะนาวแล้ว
อันนั้นอยากเป็นน้ำเมาบ้างอ่ะ
อันดาอยู่ตรงไหนอ่ะ
ถูกตรงนี้อันนั้นเป็นน้ำเมา
A few moments later.
นี่ไงใส่มะนาวนี่ไงอันดามาแล้ว
ไม่งามไม่งาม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 
โอเค ออกมาเร็ว
เอฟเอฟเอฟอะไรไปกันเนาะกันไปกันนะ
เดี๋ยวดิดูเขาเป็นมะนาวนี่มาทางนี้ทางนี้
กันเงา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 
ไม่ใช่ผิดทางทางนี้ ไม่ต้องอยู่ตรงนี้นี่
เป็นไงเละ ต้องเปรี้ยวอ่ะเอาค่ะ
เปรี้ยวเหรอ
ใหญ่
แล้วเราก็ปิดเครื่องปั่น
สีเชียกันเปีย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 
แล้วจะออกไงอ่ะ
เปีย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 
เพราะปั่นอยู่อย่างเงี้ยออกไม่ได้อ่ะ นาเขาอยู่ในเครื่องปั่นน่ะนะเขายังยัง
ถูกแล้ว
นี่ไงอุ้ยเขากลายเป็นตัวสีแดง
อันนั้นออกไม่ได้อ่ะ
เรายังปั่นไม่เสร็จเดี๋ยวปั่นเสร็จมันคงออกมาได้
อีกแล้วค่ะ
นี่ไงนายอยู่ไหนนี่เราเป็นสีแดงแล้ว
อาหารนายถูกแล้ว
ได้สตูผลไม้เสร็จสมบูรณ์
เดี๋ยวพูดหรอกไม่ได
ไปเร็วไปเร็ว้ ไปโดนกินกันต่อ
ใช่อันนั้นอะไรอ่ะ
นาเขาอยากไปฝั่งนู้นอ่ะต้องไปยังไงอ่ะ
มันไม่ได้มันค้างมันไม่ได้อ่ะมันค้าง
ไปเร็ว
ไปเถอะ
อ่าโดนกินอีกแล้ว
ไอ้ยกกี้ทีเดียว
ไอ้เด้งดึงเด้งดึงเลย
เก่ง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 
อ๋อ เข้าปากไปแล้ว
เราเข้ามาไปแล้วอยากกัน
อุ๊บอุ๊บอ่าเขาออกทางตูดแหละกลายเป็นอื้อเลย
อาจารย์ก็เป็นไงอยากกัน
หมดแล้วเหรอไปทางไหนต่อ
เราไม่หมด
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เข้าไม่ได้อ่ะ
ไอ้ที่นี้ ไอ้ที่ปั่นนี้
ถูกกินห้าครั้ง
หกที่ห้าค่ะ
อันดาถูกกินกี่ครั้งแล้วอ่ะ อันดามาตรงนี้เดี๋ยวอันดารอตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อตามไปอีกทีหนึ่ง
A few moments later.
ไปต่ออันนี้อะไรอ่ะไอศครีม
โอ้ยอันหนูอยากได้ไอจีมา
ไปเลย
ไปเลย
ไอศครีม
อันหนูอยากได้โอ้โห
เทนมลงในชาม
อันหนูอยากชา
เราเป็นนมวัว
ไปเป็น
นี่วัวอยู่ข้างบน
ตรงน้ำ
เห็นไหมวัวอยู่บนน่ะ ผสมน้ำตาล
อันของน้ำตาลบิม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 บิ
เปมเปมเปม
มบิมบิม
เปมเปมเปม
บิมหมุนหมุน
อ้อยแล้วก็ผสมครีม
โอ้ย เอาของพิม
อ่าอ้อย
เอาของหนูทำไปเป็น
แล้วก็เท
เท
ทรายลงในชาม
ใช่ใช่ใช่ทำภาพ
ไป
บาย
เฮ้ยมีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้อะไรวานิลาเหรอ อันดาเป็นอะไร
อืม งานเป็นช็อกโกแลต
ก็เป็นสตรอเบอรี่
วิว
ผสมสตรอเบอ รี
Hi, I'm Strawberry.
่ ปันปันปัน
ทำช็อกโกแลตก็เขาเก่าเมื่อเขาก็กแยก
นี่เพราะเป็นสตรอเบอรี่แล้ว
อันนั้นเป็นช็อกโกแลต
ดามาทางนี้สิดาเดินผิดทาง เอ้าดาอยู่ไหนอะ
ฮะ ไม่ยากเอา
ต้องปีนขึ้นไปอ่ะ
ได้กี่กะหา ได้อยากกี่กะ
ใช่
ทำเก่งกว่า
โอ้ย นี่เขาอยู่ตรงนี้ไงเข้ามาแล้ว อยู่ในไอศครีม
ถูกใจทีม
โอ้จมจมน้ำเลย
ช่วยด้วยตรงน้ำอ่ะ
มาแล้ว
บอดอ้อ
วางลงในตู้แช่เพราะเป็นสีขาว
อ้า หมุน
เขาอยู่ในตู้แช่แล้วนะ
อันดาอันดาหนูเจนขี่จำแมวว่าขา
เอายังมายัง
งามาแล้ว งามาแล้ว
โอเค
งาไปขี่จำ
ใส่ท็อปปิ้ง
ใส่คัปปิ้ง
เฮ้ย
ก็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 
เฮ้ยอันดาดูสิ เป็นลายท็อปปิ้งเลย
หัวก็ก็ก็แยก
กลายเป็นช้อปปิ้งเลย
งานเป็นก็ก็แยก
นี่อ่าไปโดนกินกัน
เรากินกันบี้
อืมเอ
อืมโอ้ยโอ้ยเย้
ยโอ้ยจะหล่นแล้ว
เย้
งำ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 
อยากได้คารี่จังเล
อ่า
ย อะไรแบบนี้
แหวเป็นเรื่องแล้ว
เอาแหละ
แหละเปรี้ยว
แหละ แหละ หนูหนูตรงไหนอ่ะ
อันนี้ต้องถูกกินสิบครั้งก็โอเคประมาณนี้อันดาก็จะเล่นไปเรื่อยๆแหละ
ใช่
ใช่โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้
ใช่
โอเค จบแล้ว
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งใช้ให้ช่องอันนารู้ว่านะบ๊ายบา
เย้
ย เย้ บ๊ายบายบ๊ายบายนะแล้วพี่น้องกัน